ท่านี้ก่อน5 วิ แล้วก็ ท่านี้5 วิแล้วก็ท่ากว้าง
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่
โอ้สามทานครับสามทานครับ
สามท่า
เขื่อนห้วยโมง
ไป ตีแห้งๆตีแห้งๆตีแห้งๆเปลี่ยน
เรามาดูปฏิกิริยา การดึงเชือกนะฮะ
ท่านี้
ไอ
เปลี่ยนท่าสุดท้ายละให้ได้ฝืนได้ฝืนได้ พอ
ฟาสดาเอกนะฟาสดาเอกนะ
นี่เป็นบรรยากาศ
ฟาสดาเอกนะ
มีแห้งกับฟาดเซ่บ่มีแห้งกับยังมา คุยอ่ะ
นี่ทำให้เด็กมันดูทำให้เด็กมันดูนี่
โอ้ <laughs>
ยังล่ะ จังไหนได้วะ ก้อนหินหรอกดูน่ะ ขาก้อนหินด้วยน่ะ
ก้อนไหนอ่ะ
ก้อนใหญ่
<laughs> ก้อน <laughs> เอาตอนนี้เรากำลัง ทดสอบนักกีฬา
เดี๋ยว
โอ้ยมาได้ดอกโจ้ โอเคแล้วก็กว้าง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 
ผู้ใดไม่ได้เล่นมาเล่นได้เล่นให้มันครบด้วยผู้ใดนี่
จะเอาอันไหนก่อนก็ได้อันนี้ท้า
อย่าผ่านวันประกาศพุ่งตัว
ต้องแข่งขึ้นเลยมั้ยครับ
อย่าเฮ็ด
ให้มันลุกขึ้นให้มันเสมอนะครับ พร้อมไป5 วิ
โอ
5 วิ 1 3 4เปลี่ยน
้
ไป
โอ้
ครับนี่
แรงดีเลย
โยโหดว่ะ ยิงเราเขา
เปลี่ยนครับเปลี่ยนสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ยิงเราเขาเลยนะ ยิงเราเขาอ่ะยิงเราเขา
พอพอ
ยิงเราเขา
ผู้ผา
มา
ว่าต่อเลย
อู้นางแปะไทยเลย ตรงอย่างเดียว
ฝากติดตามทางช่อง YouTube หมอผี Channel ด้วยนะครับ
เฮ้ย
คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ
โอ้ขึ้นดีขึ้น
<laughs> ขอบคุณผู้ติดตาม 1,078 คน
เปลี่ยน โอ้ขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดี
ไปผู้ผาไป
เปลี่ยน วางไว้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 
ผู้ผาซ่อมไม่ไปปีนรถผู้ผาซ่อมไม่ไปปีนรถ
โอ้โห
หมาไผ่อู้โตยังไม่ได้เฮ็ดมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเอ้ยเฮ็ด ผู้อันนั้นยกยังนะ อย่าเด็ดขาด อันนี้เป็นบุคคลในคลิป ปีที่แล้ว เดี๋ยว พูดนึง
โอ้ยอันนี้เบาๆเป็นว่าซ้อนเล็กดอกนี่
เอายังมี
พร้อมยัง
ความลับ
พร้อมไป
ยังไงวะพี่อะไรวะอีก
เมืองอ๋อ
โอ้ขึ้นดีขึ้นดีเปลี่ยน
ท่าที่สองจะเป็นท่าสะบัดนะครับ
เปลี่ยน
เอา
โอ้เหนียวอ่ะเหนียวอ่ะ เปลี่ยนครับโอเค โอ้ย
อย่ายิงเกี่ยว
ยอดโอ้โหด้านเลยเหมือนชิวๆเลย
ไปผู้ผา
อ่างเห็นแล้วไปก็ว่า
ผู้ผาปื้มนะ ปื้มเอิร์ดน้อง มาเลยมาเลย
แรกพี่แล้วครับ
เดี๋ยวพี่ก่อน
พี่ก่อนครับ
แล้วจังไดก่อนก็ได้มาจังไดก่อนท่าสุดท้ายบอกว่า บินนะท่าบินท่าสุดท้าย
กินเกมฟ้าบาทครับมื้อนี้
สลับสลับ
พี่บ้า
เปลี่ยน
กว้าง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 
นิดเดียว พอ
ไปไป ไป
ยังโมไปเลยนะคนเนี่ยยังโมไปเลยเนี่ย
เอาเงาจับผู้อื่น
ยัง
ไปเงาจับผู้อื่น
ไป ให้ผู้อื่นก่อนให้ผู้อื่นก่อนอายท่านอายท่านมึงดูพี่น้องเอ้ยอายท่าน
น้องน้อง
แต่เก็บหน้าอึก
เอิร์ดมาน้องเอิร์ดมา
มาแล้วเขาจะได้วิดเพื่อนมาแล้วเขาจะได้วิดเพื่อนพร้อมกัน
เร็วเร็วเร็วเพิ่นกำลังแต่งให้เขาอยู่เพิ่นกำลังขันสลิงให้อยู่นะ เงาอ่อนให้แข็งกำลังแต่งให้อยู่
อีกเด้อต่อมามาแล้ว
เออแม่นเนาะ
เฮ้ยเบ้ามีเหตุผลไหม
นี่เป็นบรรยากาศ
ใครไงแล้วปุ่นห่วงเลยแกอีไป
ไม่หรอกมันแพ้แล้วพุ่นท้องหมูเนาะสนาคือกินข้าวแซ่บอยู่
ต่ำมาม่าดิ
ร่อยดีอีกผมเมื่อยเลยบุกเรามาแล้ว
ครับนี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
ไป เออ พร้อม
เดี๋ยวอะไรฮะนี่นะ คนกับซับซ้อนได้3 ท่า4คนกับซับซ้อน3 ท่า4กันได มีนะ
พร้อมเออ
อย่ายิงเขียวอย่ายิงเขียวอย่ายิงเขียว
ยัน
ไอ้
ยัน
ไอ้
เออ
มาเร็ว มาเลยครับมาเลยครับผู้ใดเรียนมาเลยครับเขาเลยครับเอาเสือกเลยเอิดเอิด บ่ได้บ่ได้บ่เกี่ยว มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆบ่มึงไปตัวมึงตัวตลอดเหรอมึงน่ะ
บอกยุบยืนยังไง
จะก็หัวหน้าเสียงขาแม่อย่างก็ไปเที่ยว
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็วๆไอ้โจ้อีหยังเฮ็ด